สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปกันในรายการคนมีองค์วันนี้เสนอตอน
คนมีองค์ พระองค์พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จสมดังใจนะ
ปรารถนา
ปรารถนาเลยนะ
สมหวังดั่งใจปรารถนาค่ะ
ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP 16ครับนะสวัสดีนะครับทุกท่านสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอนะ มาดูแลในรายการของเราอยู่เหมือนเดิมทุกรอบ นะ เข้ามากันได้นะครับนะสำหรับรายการของเราในรอบนี้ก็มากันเหมือนเดิมนะ กดออกไป นะ ช่วยกันกดออกไป ผมอยากจะบอกไว้อย่างหนึ่งหลายคนเข้ามาถามผมหลังไมค์อาจารย์ทำยังไงหนูถึงจะมีความสำเร็จ ทำยังไงหนูถึงจะมีกินมีใช้ นะไม่จบไม่สิ้น
บางคนมาบอกเราว่าชีวิตทุกวันนี้ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยมีความสำเร็จอะไรสักอย่างเดียว ทำยังไงถึงจะมีความสำเร็จเหมือนคนอื่นเขาบ้าง การเรียนก็ไม่ประสบความสำเร็จ พอทำงานก็ไม่ประสบความสำเร็จอีกนะคะ จะความรักอีกก็ไม่ประสบความสำเร็จทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จคะอาจารย์ท็อป
ก็ พูดได้แค่ว่า ก็ต้องบูชาองค์ศรีมหาคเนศนะ
นอกจากที่เราจะ ใช้ชีวิตแล้วเนี่ยค่ะต้องมีจุดหมายปลายทางใช่ไหมเรามีความสมหวังในสิ่งที่เราปรารถนาได้เนี่ยเพราะว่าเรากระทำอย่างหนึ่งแล้วแต่ว่าการที่เราขยันนะบางทีมันก็ไม่ได้มีความสำเร็จเสมอไปเพราะว่าบางคนขยันผิดที่ก็ไม่มีวันรวย
ดวงเราต้องเสริมบารมีเต็มร้อยในที่นี้การเสริมเนี่ยหมายถึงว่า เราต้องเสริมบารมีด้วยองค์ศรีมหาคเนศเราต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับนะที่มีบารมีสามารถแผ่บารมีให้เราได้อย่างองค์ศรีมหาคเนศได้ขึ้นชื่อว่าเป็น
เทพแห่งความสำเร็จ
แล้วเวลาจะทำอะไรก็ต้องบวงสรวงทำอะไรก็ต้องบอกกล่าวเอาละเดี๋ยวเราจะบอกกล่าวท่านผ่านญาณบารมีชั้นสูงในการนี้แล้วก็จะเล่าเรื่องค่อยๆเล่านะว่าท่านมีข้อดีอะไรมั่ง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ ทุติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ ตติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิป ประสิทธิเมมหาราโภ
มหาลาโภ โอมสีคเนสายนมหา
โอมสีคเนสายนามหันโอมสีคเนสายนามหา
โอมสีคเนสายนมหา โอมสีคเนสายนมหา
<coughs> ก็คือถามผมกันจังเลยถามจังเลยว่าเมื่อไหร่จะร่ำรวยไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นมาดูดวงมั่งแหละ นะ <coughs> มาดูดวงมั่งแหละมา ขอให้ลงนะหน้าทองเสริมดวงเสริมราศีบางทีผมก็ช่วยได้ไม่ทั้งหมดนะถามว่าทำได้ไหมพิธีทำได้ระดับหนึ่ง แต่เรื่องบุญภาวาสนาส่งเนี่ยผมขอแนะนำองค์ศรีมหาคเนศอาจารย์โอเล่าต่อกินน้ำก่อน
ก็บางคนนะคะยังไม่เคยมีความสำเร็จในชีวิตเนี่ย แปลกมากนะคะได้บูชาพระพิฆเนศแล้วชีวิตก็จะดีขึ้นน่ะอย่างทันตาเห็นเลยนะบูชาได้นะคะก็จะรู้สึกได้นะถึงความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ โชคลาภเงินทองนะคะก็บางคนก็ถูกหวยนะคะถูกลอตเตอรี่นะคะบางคนเนี่ยเรื่องงานเรื่องเงินเนี่ยก็มีออเดอร์ใหม่ๆเข้ามาเยอะขึ้นนะคะทำกิจการเนี่ยจากที่เคยเงียบนะคะไม่มีใครติดต่อมาเลยเนี่ย ได้บูชาพระพิฆเนศแล้วเนี่ยเงินทองก็จะหลั่งไหลมานะคะงานก็จะเข้ามาเงินก็จะเข้ามานะคะความรักก็สมหวังได้ด้วยเหมือนกันนะคะถ้าจะขอท่านนะคะ
ดีสำหรับคนที่ค้าขายออนไลน์นะพูดตรงๆนะคนที่ค้าขายออนไลน์เนี่ยชอบเข้ามาก็คือเข้ามาในที่เนี้ยคนที่ค้าขายออนไลน์จะถามเราเยอะแยะถามว่าเมื่อไหร่จะค้าขายได้สำเร็จเมื่อไหร่เนี่ยจะมีอะไรมั่งอาจารย์ที่จะเสริมดวงเสริมราศีทำให้เราเนี่ยได้เลื่อนตำแหน่งได้เร็วทำให้เราเนี่ยเป็นที่ยอมรับเป็นที่รักแก่สังคม
อาปามสวัสดีนะคะ
นะแล้วองค์พระพิฆเนศเนี่ยถือเป็นเจ้าแห่งศิลปะนะถามว่านอกจากเป็นเจ้าแห่งศิลปะแล้วเป็นเจ้าแห่งความสำเร็จในที่นี้ก็คือ
เจ้าแห่งศิลปะวิทยาการนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแสดงนะคะการละครฟ้อนรำนะคะหรือว่าศิลปะศิลปินต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นงานช่างหรือจะเป็นงานศิลปะหรือจะเป็นงานแสดงหรือจะเป็นประกอบเขาเรียกอะไรนะศิลปะการแสดงก็ได้นะคะ
นะปาล์มแล้วนี่สวย อลังการงานสร้างนะติดต่อสอบถามได้หลังไมค์นะ
จะสังเกตเห็นได้ว่าในโรงเรียนเพาะช่างอ่ะก็จะมีพระพิฆเนศใช่ไหมคะอาจารย์ท็อปเขาก็ตั้งหุ่นบูชาเขาเรียกอะไรนะเป็นเทว อนุสาวรีย์เหรอเขาเรียกอะไรนะ
อ๋ออันนั้นพระวิษณุกรรมส่วนใหญ่ถ้าโรงเรียนช่างกลแต่ถ้าเวลาที่จะบวงสรวงเปิด
รูปหล่อ อ๋อเหรอ เป็น โรงเรียนอะไรนะที่มีพระพิฆเนศอะค่ะ
อ๋ออันนั้น
นาฏศิลป์ป่ะ
ดุริยางคศิลป์นะ
อ๋อ
ดุริยางคศิลป์ดนตรีฟ้อนรำนะละครนะทุกอย่างครับเวลาเราจะเปิดกล้องละครเวลาจะบวงสรวงเปิดกล้องละครเวลาจะบวงสรวง สร้างอะไรก็ตามเนี่ยจะต้องมีพระพิฆเนศมาคู่กับเทพแห่งช่างกลนะบางทีเนี่ยจะเปิดแสดงเนี่ยต้องมีพระพิฆเนศกับพระฤาษีถามว่าทำไมต้องมีสององค์นี้คู่กันก็เพื่อเสริมบารมีให้กับผู้ที่จะทำให้สำเร็จทุกประการอย่างเช่นจะเปิดการแสดงเนี่ยก็ต้องบวงสรวงองค์พิฆเนศก่อนแล้วบวงสรวงพิฆเนศเสร็จแล้วก็บวงสรวงพระฤาษีพระฤาษีนี่เป็นเทพ การละครไม่ว่าจะเป็นละเกลิเก ลิเกนะหรือว่าการแสดงต่างๆเนี่ยจะต้องผ่านท่านตลอดเลยนะ
ค่ะ
ก็จะต้องมีบวงสรวงก็ต้องมีสเคกาเมแล้วก็ต้องมีบูชาพิฆเนศนะคือทำทุกแบบศิลปะศาสตร์ทุกประเภททุกแขนงนะเพราะว่าองค์พิฆเนศถือเป็นปฐมบูชาปฐมบูชาหมายถึงว่าเวลาจะทำอะไรก็ต้องบูชาเป็นองค์แรกนะ
ค่ะ
ติดต่อสอบถามเช่าบูชาได้หลังไมค์ที่ท่านอาจารย์โอ
สังเกตเวลาเขาเชิญเทพมาในพิธีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะจะต้องเชิญพระพิฆเนศก่อนนะคะ
นะปาล์มนะถ้าปาล์มจองไว้เดี๋ยวอาจารย์เก็บไว้ให้นะ
ค่ะ แบบนี้ออกมาเยอะแล้วนะคะสำนักเราออกมาเยอะแล้วเพราะว่ามีคนเข้ามาเช่าบูชาไปเยอะมากเลยนะคะ
นะ ก็ส่วนใหญ่คนมาถามอาจารย์ว่าอาจารย์เนี่ยหนูอยากได้ความสำเร็จเมื่อไหร่นะ
หนูจะมีความสำเร็จสักที
ถ้าหนูมีความสำเร็จหนูจะ ทุ่มเทสร้างผลงานนะอันดีเลิศ นะประเสริฐศรีนะให้จริงๆก็พูดจริงๆนะว่าหลายๆครั้งหลายๆหนหลายๆคนเนี่ยแบบท้อมากๆอย่างเงี้ยผมก็เนี่ยนะองค์ศรีมหาคเนศองค์ปฐมบูชาเนี่ยผมบอกนะ
จะบอกว่าโดยส่วนตัวนะอาจารย์ท็อปพระพิฆเนศเนี่ยค่ะเวลาอาจารย์โอ้ขอนะอาจารย์โอ้จะได้ทุกอย่างเลยจริง
เมตตามหานิยม
ๆไม่ยากค่ะก็แค่จุดธูปบอกกล่าวท่านนะคะแล้วก็อาจจะมีเครื่องเซ่นสังเวยให้ท่านหน่อยจะเป็นอะไรดีคะอาจารย์ท็อปถั่วนม
เออ
โยเกิร์ตใช่ไหมหรือว่าจะเป็นอ้อยเป็นกล้วย
เอาเหอะไหว้ในวันอังคารนะส่วนใหญ่เขาไหว้วันอังคารเขาเชื่อกัน
นะคะ แล้วเวลาเราถวายท่านเนี่ยเราก็ ถวายด้วยใจนะคะมีความรักแล้วก็เคารพท่านด้วยใจจริงเหมือนท่านเป็นบิดาเราคนหนึ่งนะคะเราก็บูชาท่านด้วยการจุดธูป9ดอกนะคะแล้วก็บอกกล่าวท่านว่าขอให้
อืม อืม
เครื่องเซ่นสังเวยเนี่ยเอานำมาถวายนะคะแล้วขอให้ท่านเนี่ยให้พรข้าพเจ้าด้วยนะคะจะได้
อืม
มีความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วก็การเงินนะคะมีความ
นี่ อืม
ร่ำรวยเข้ามานะคะขายยอดขายก็ปังๆนะคะแล้วก็ ยอดขายก็แบบเข้ามาตลอดเลยนะคะให้แบบมีออเดอร์เข้ามารัวๆเลยนะคะ
ก็มีคนถามเอา
ให้คนลูกค้ามาโอนเงินง่ายๆอะไรอย่างนี้นะคะ
คือ ถ้าขายออนไลน์ผมขอแนะนำนะนอกจากขายออนไลน์ปางนี้เป็นปางปางนี้เป็นปางแบบนั่งบัลลังก์คือบารมีเต็มนะและสีทองเนี่ยเป็นสีแห่งความเจริญรุ่งเรืองเป็นสีที่เรียกว่า สุดๆแล้วในสายองค์เทพเนี่ยนะ
อยากจะค้าขายออนไลน์ก็ดีนะคะและอยากจะค้าขายแบบมีหน้าร้านก็เอาไปตั้งที่ร้านแล้วก็บูชาก็ได้นะคะ
นะเพียงแต่แผ่บารมีนะครับด้วยการสวดบูชาก็จะทำให้เสริมดวงเสริมราศี
สวดบูชากันไปแล้วเมื่อกี้นะคะจะเอาอีกรอบไหมอาจารย์ท็อป
อาจารย์โอสวดเลยอ่ะ
โอมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโพทุติยัมปีนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโพ ตาติยัมปีนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโพ โอมสีคเนสายานามหาโอมสีคเนสายานามหาโอมสีคเนสายานามหา
รวยนะ นะเอาละ ติดต่อสอบถามเช่าบูชาได้ที่ท่านอาจารย์โอ
Facebook
โอสิริกรอภิรัตน์ โอสิริกรอภิรัตน์ตรวจองค์ตรวจเทพนะผ่านยานบารมีรับขันครูได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15
ค่ะและสนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมนะคะติดต่อสอบถามได้ค่ะ
ตามนี้ครับ นะเอาละ ผมอาจารย์ท็อปกับอาจารย์โอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ